เฮ้ย รู้เปล่าแถวเนี้ยมันมีร้านเกมนะ
ฮะ ไม่เหรอ เกมอะไรอ่ะ
เฮ้ย อย่าไปฟังตุ๋ยเลยเดี๋ยวโดนแม่ว่าอีก โอ้ โอ้โย ตำรวจ
อุ่นก๋วยเตี๋ยวให้ตั้งแต่เช้าแล้วดาก้ายังไม่ออกมาทานอีกเหรอเนี่ย ดาก้าครับ ดาก้า ดาก้าครับ ดาก้าครับ ดาก้าครับ
โอ้ย แม่มาตอนไหนอะครับ
แม่เข้ามาตั้งนานแล้วลูกเรียกเป็นสิบทีแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะลูกดาก้าไปเตรียมตัวจัดกระเป๋าเตรียมที่จะเรียนพรุ่งนี้นะครับ
โอเคครับ อยากเล่นเกมมากๆเลยอะ
เฮ้ย รู้เปล่าแถวเนี้ยมันมีร้านเกมนะ
ฮะ ไม่เหรอ เกมอะไรอะ
ก็มีทุกเกมนั่นแหละ ถ้าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยล่ะ
เฮ้ย อย่าไปฟังตุ๋ยเลยเดี๋ยวโดนแม่ว่าอีก
Okay.
เฮ้ย อย่าไปฟังตุ๋ยเลยเดี๋ยวโดนแม่ว่าอีก ไหนอะตุ๋ยร้านเกมอะ
ถึงแล้วนี่ไง ด้านหน้าเนี่ย เราต้องกดออดก่อน อืม เปิด
ไม่เห็นมีใครมาเปิดประตูเลยอะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
มาทำอะไรกันอะ
โอ้พี่รอตั้งนาน
ก็ไปกินข้าวอะสิ เวลากินข้าวไหม
โอ้พี่กินจนอ้วนแล้วนะเนี่ย
จ้าเพราะคนไม่อ้วน มามาเข้ามาเข้ามากันก่อนเข้ามากันก่อนฝนตกแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มามาเข้ามาเข้ามา
เอาจริงอะ
โอ้
ประตูก็ไม่ปิด แล้วเล่นกันกี่ชั่วโมงเนี่ยมีตังค์กันใช่ไหม หึ
อุ้ยตังค์ไม่พอแน่เลยอ่ะ งั้นเราขอยืมเงินของคาริสก่อนได้ไหมเดี๋ยวจ่ายกลับ
ได้สิเราเอาตังค์มาเยอะ
ขอบคุณนะเพื่อน
ถ้าจ่ายตังค์อ่ะมาจ่ายตรงนี้นะ เหรียญ
มันเล่นยังไงเนี่ย มันกดตรงนี้ไง เฮ้ยทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ทำไร
มันเปิดไม่ติดอ่ะ
ไม่รู้ละกดมั่วเอาจอยนั้นมาดู นี่ไงฉันเซ็ตไว้จอยนี้ไม่รู้ละกดมั่ว
โอ้ โอ้โย มา
เล่นบอลดีกว่า
เฮ้ยไม่เล่นรถแข่ง
เล่นบอล
รถแข่ง
เฮ้ยเล่นบอล
เอาบอกว่ารถแข่งไงเฮ้ย
บอล
รถแข่ง
โอ้ยเสียงดังจังเลยดูหนังอยู่
อุ้ยเราเล่นไดโนเสาร์ดีกว่า อ้าวฮาริสเราเลือกอันนี้อะเราเลือกไดโนเสาร์
เราขอเล่นแนวเสาเถอะเราชอบ
โอ้แต่เรามาก่อนอะ
มันเท่ดีอ่ะเราขอเล่นตัวนี้เถอะ
เราอยากเล่นตัวนี้อะฮาริสเรามาก่อนนะ
เด็กพวกนี้
มานีนี่มันเท่อะ
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหฮาริส
จัดการซะหน่อยดีกว่า
เอาเราเอา
เฮ้ย
โอ้ยเบาๆกันไม่ได้หรือไง
บอกว่าเอารถไงเฮ้ย
เราเลือกก่อนนะ เราเลือกก่อนนะ
รถ เราเลือกรถเฮ้ย
อ่ะถ้างั้นเราขอตัวนี้ได้ปะ
รถ บอกว่ารถ
โอเคก็ได้
รถ รถ
แต่แต่ตัวต่อไปตาต่อไปเราขอตัวนี้นะ
รถ รถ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 บอกว่ารถเฮ้ยรถ
โอเคก็ได้
ทำอะไรกันเนี่ย เสียงดังจัง เสียงดังมากเลยอ่ะ ไม่ได้การละ ฉันนะต้องแจ้งตำรวจซะหน่อยละ เสียงดังเกินหลายเดซิเบลละ
ต่อไปตาต่อไปเราขอ
เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยอับดุลเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
ทำไม
เมื่อกี้อะพี่เขาบอกว่าอะไร
ตำรวจไง
หนีดิ
ทำไม
เราโดดเรียนมา
เอาแล้วเขาไปไหนกันน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเราต้องตามไปไหม
ตามไปสิ
อ่ะก็ด่วนเลยสิ
เฮ้ยตามมานี่มานี่มานี่เถอะ เฮ้ยมันเปิดได้แค่เนี้ย เอาไปก่อนเร็วเร็วเอาไปเร็ว มันไม่ออกอ่ะ
โอ้ยมันไม่ออก ตำรวจ
นี่มันยังเวลาเรียนอยู่เลยนะ แล้วก็ทำไมพวกเด็กๆถึงมาอยู่ตรงนี้กันได้ครับเนี่ย
ใครโยนจอยเกมฉันตกพื้นเลยเนี่ย แล้วก็ เอาไว้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปออกมาคุยกันก่อน นี่คุณปล่อยให้เด็กเข้ามาเล่นเกมในเวลาเรียนเหรอเนี่ย
อ้าว
จะเปล่าได้ยังไงนี่กระเป๋าเด็กแล้วนี่เด็กนักเรียน โอ้ยถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้วไปไปไปกันให้หมดนี่แหละมามามาไปไป
เด็กพวกนี้นี่
อืม ดีแล้วล่ะ โดนจับไปนะจะได้ไม่หนวกหูสักทีจะได้เงียบสักที
ใช่ครับ
อ่ะเข้ามา
ว้าว โอ้โห
ครับ
อ่ะเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสอง action ครับ
อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวท่านครับ
อ่ะโอเคเข้ามาเข้ามา
ท่านครับ
มามาเข้ามาเข้ามา
โอ้
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย